รู้ไหมกูเป็นใคร
มึงเป็นทหารเหรอวะเนี่ย
ไม่แน่นอนไอ้น้อง
เฮ้ยจัดการเลยน้องพี่
กูอะทั้งหมดเนี่ย3 คนมียศหมดแน่
ใช่กลัว
เฮ้ยเป็นทหารแล้วจะมาฆ่ากูด้วยเรื่องอะไร
ใครจะต้องฆ่ามึง
ก็มึงอ่ะวิ่งตามมาติดๆหมอมาคนเดียวไม่พอไปตามเพื่อนมาอีก
รูปร่างไม่มีสกุล แต่งตัวอย่างมึงใครเขาจะมองต้องอย่างกูนี่
โอ้มึงมีสกุล
แน่นอน
มึงเป็นทหาร
กูไม่จำเป็นจะต้องฆ่าคนชั้นต่ำอย่างมึงกูนี่ ราชองครักษ์เว้ย
บอกเขาไปเลยรู้จักเปล่าเรามียศพี่
เฮ้ย มึงเป็นองครักษ์ ไอ้สองคนนั้นก็นครนายกเลย
ใช่
ตลก
แน่
เฮ้ยมึงกล้าตีหัว
ตลก
มันไม่ตลกพี่
กู
มันเป็นใคร
มันตลกกับเราน้อง
ฮะ
มึงเดี๋ยวก่อนมึงเป็นทหารใครเนี่ย
องครักษ์
นั่นแหละของใคร
เทพประธานไง
รู้จักเปล่าเฮ้ย
เทพประธานไป